โรคใบร่วงมาแล้ว ยางใหญ่โดนแน่ แต่ยางเล็ก น่าเป็นห่วงกว่า เป็นยังไง เดี๋ยวพบกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับคนสวนชวนคุย เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องราวนะสวนยางหลังฝนตกครับว่าเป็นยังไง
ซึ่งแน่นอนครับพอหลังฝนตกเนี่ยมันก็จะเกิดโรคใบร่วงนะครับตามมาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็ จะโดนที่600ก่อนนะครับ ยางยี่ห้อ600เนี่ยครับนะ ถูกโรคใบร่วงเล่นงานหลังฝนตกเนี่ยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ปีหนึ่งเนี่ยก็โดนประมาณ2ครั้งนะครับเมื่อก่อน แต่โรคใบร่วงสมัยก่อนครับ มันก็ มีลักษณะที่ ใบยางร่วงนะตอนที่ยังเขียวอยู่นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตรงบริเวณนะโคนของก้านใบครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ลักษณะก็คือเหมือนกับว่าต้นยางมันก็ทิ้งใบไปนะครับ แต่ใบเนี่ยก็ยังเขียวอยู่นะครับ ซึ่งด้วยลักษณะของธรรมชาติที่เปลี่ยนไปนั่นแหละครับ ฝนมันตกบ่อยเกินไปนะครับ แต่ที่ว่าเชื้อ มันจะถูกกำจัดไปโดยธรรมชาตินะครับ เพราะว่าสมัยก่อนไงครับพอ หมดมรสุมนะมันก็ มีแดดนะครับนั่นคือลักษณะของธรรมชาติที่เป็นปกตินะ ซึ่งโรคใบร่วงเนี่ยมันมีมาตั้งนมตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่อย่างที่บอกครับพอ หมด ฤดูมรสุมเนี่ย มันก็จะมีแดด ช่วยกำจัดเชื้อไปนะโดยธรรมชาติ แต่ยุคหลังเป็นไงครับอย่างที่ผมบอก คือฝนมันตกบ่อย ฝนตกซ้ำอยู่บ่อย จึงเชื้อเหล่านี้ครับมันก็ไม่ได้ หายไปไหนนะ เพราะมันไม่ถูกกำจัด ในหลักของการธรรมชาตินะ มันก็เลยกลายพันธุ์ครับ เมื่อก่อนเนี่ย251จะไม่โดนนะ251นี่ใบเขียวอยู่นั่นแหละนะครับถึงแม้ว่า600เนี่ยจะโดนไป แต่พักหลังสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ251เนี่ยโดนเลยนะครับ แล้วโดนอย่างโอ้โหใจหายเลยนะครับ คือใบเนี่ยจะเหลืองเลยนะ251เนี่ยใบเหลืองแล้วก็ โรคที่กลายพันธุ์มันเป็นโรค ใบลายจุดครับ นี่แหละครับผมโอ้ยนะ แต่นั่นก็เป็นลักษณะของ ยางที่มันใหญ่ไปแล้วนะครับก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะก็คงต้องปล่อยให้ ระบบธรรมชาติเขาจัดการกันไปนะครับ ในเรื่องของยางที่โตแล้วนะ แต่เป็นไงครับ ที่น่าเป็นห่วงก็คือพวกยางเล็กๆที่ ประมาณสัก2จัด 3จัด เนื่องจาก ในกลไกธรรมชาติครับ เวลาต้นไม้เขาได้น้ำฝนนะ มันก็จะต่อยอด <laughs> ทีนี้เป็นไงครับ พอต่อยอดไปแล้วก็ไปเจอกับเชื้อเนี่ยครับ ซึ่งถ้าเชื้อใบร่วงเนี่ยเขาไปโดนกับ ยางเล็กๆเนี่ย เขาก็จะโดนที่บริเวณที่มันต่อจัดขึ้นไปนะครับนะเนี่ยครับจุดบริเวณที่เป็นดำๆเนี่ยครับนะ คือเขาโดนเชื้อ จากเชื้อใบร่วงนี่แหละครับ แต่พอโดนยางเล็กๆเป็นไงครับ เนี่ย ถ้าเราไปเจอลักษณะแบบนี้ต้องตัดเลยครับนะ อย่าไปเสียดายนะ อย่างที่ พี่เจมว่านะโอ้ยเล่นเพลงยุค 90 นะ ตัดเลยตัดเลยจับจับจับโอ้ยนะต้องตัดครับ ถ้าไม่ตัดเนี่ย เชื้อมันอาจจะลุกลามเข้าไปสู่เนื้อใน ทีนี้เรียบร้อยครับมันลุกลามลงไป นถึงโคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดดักไว้เลยนะสมมุติว่า เชื้อมันเป็นรอยดำนะเราก็ ขยับลงมานะ สักประมาณครึ่งคืบก็ได้นะ จากรอยดำนะ แล้วก็ตัดนะแล้วก็เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านนะ ก็สามารถจะใช้ปูนกินกับหมากนะ เอาไปป้ายบาดแผลที่เราตัดไปนะครับนี่ก็ พอที่จะช่วยนะแก้ปัญหาในเบื้องต้นกันไปก่อนสำหรับ ยาง2จัด3จัดครับ แต่เห็นช่วงนี้เนี่ยผมก็เริ่มถางป่านะครับ ก็เรียกว่า กำจัดหญ้านะรับมือหน้าแล้งก่อนนะครับเดี๋ยวพอหน้าแล้งมานะมันก็ มีหญ้า งอกขึ้นไรๆพอดีนะก็ ช่วยบังแดดได้นะ <laughs> ไม่รู้ปีนี้จะแล้งจริงหรือว่า จะยังไงอีกนะเรื่องฝนเนี่ยโอ้ยนะยุ่ง ฝนเนี่ยมันตกมั่วตัวไปหมดนะที่ผ่านมานะครับ หลายคนบอกนะก็มันใกล้ช่วงผลัดใบแล้วด้วยนะใบร่วงนะครับใช่ครับ แต่จริงๆอ่ะ แถวภาคใต้นะก็เราโดนมรสุมนะแถวภาคอื่นไม่รู้ โดนโรคใบร่วงหรือเปล่านะก็ อีสาน เหนือกลางเนี่ย เขาหนาว นะเวลาเขาหนาวเราก็ฝนนะครับ แล้วไม่รู้โดนใบร่วงไหมนะ แต่ถ้าเป็นทางใต้พี่น้องครับช่วงยางผลัดใบอ่ะก็จะสักประมาณเดือนกุมภานะ คือตามปกตินะแต่ตอนเนี้ยนะ ร่วงไปก่อนหน้าแล้วครับ เนื่องจากโรคใบร่วงมาก่อน ทีนี้ถ้าแตกยอดไม่ทันก็นวลเลยครับยาวกันไปเลยนะทีนี้ก็หล่นนะหล่นยาวไปเลยนะครับเพราะกุมภามีนาเนี่ย ก็จะหล่นกันหมดแล้วล่ะครับนะแต่ว่าภาคใต้เนี่ย
นี่คือยาง3001ครับพี่น้องครับ ต้นนี้บอกเลยนะ ไม่ได้ร่วงแก่ใบแล้วครับนะ ตรงกลางเลยครับนะนี่ตรงกลางลำต้นเลยนะหักลงมาเลยครับเรียบร้อยครับต้นนี้ แต่ก็คงน่าจะยังแตกใหม่นะผมว่านะไม่รู้นะ <laughs> นะน่าสงสารจริงครับต้นนี้นะครับผม
ก็ ถ้าเป็นยางใหญ่ๆแล้วนะถึงโรคใบร่วงเนี่ยก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะก็ดูลักษณะของหน้ายางนะเพราะโรคใบร่วงเนี่ย มันจะลงมาที่หน้ายางด้วยนะ แล้วก็มันมาทำปฏิกิริยากับโรคที่ เขาเรียกว่ามันอยู่เดิมของมันอยู่แล้วนะพวกราใต้ดินพื้นดินนะเพราะว่าต้นยางมันอ่อนแอไง เวลามันโดนโรคใบร่วงเล่นนานนะต้นยางมันอ่อนแอลงนะครับทีนี้ บุกเชื้อโรคเชื้อราที่มันอยู่เดิมอยู่แล้วนะมันก็อาจจะบุกรุกได้นะ หน้ายางอาจจะเปื่อยจะยุ่ยได้นะครับช่วงนี้ก็ดูดีๆครับพี่น้องครับแต่ถ้าฝนนะแล้งแล้วจากนี้ ก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาโรคใบร่วงในกลไกธรรมชาติได้เร็วมากขึ้นนะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ